สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องของมาตรากอกานะคะ ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 อยู่นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่ามาตรากอกาคืออะไร ให้เวลาคิดนะคะ มาตรากอกาก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ จะมีแค่พยัญชนะต้นผสมกับสระ และก็วรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของมาตรากอกา เดี๋ยวเด็กๆตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้จะเรียนต่อกันในเรื่องของมาตรากอกา และจะเรียนกันต่อยังไงนะคะ และท้ายคลิปคุณครูจะมีใบงานหรือว่ามีงานอะไรให้เด็กทำ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ มาตรากอกา มาตรากอกา คือคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระ ทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว และวรรณยุกต์ บางคำอาจมีตัวการันต์แต่ไม่มีตัวสะกด คำที่มีสระเสียงสั้น เช่น สละ เปาะเปี๊ยะ กระทะ แกะดำ คำที่มีสระเสียงยาว เช่น สาลี่ นาเกลือ เจดีย์ ปีจอ นักเรียนมาฝึกอ่านคำและประโยคที่อยู่ในมาตรากอกากันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำที่ 1 อาญา ประชา เคหา ยั้วเยี้ย ศาลา ภาระ ตะกร้อ พาหะ มะแม ยี่โถ หัวปี วิเคราะห์ เจดีย์ หัวกะทิ วิริยะ ประเพณี กะโปโล สุมาลี สดุดี ราชินี เด็กๆอ่านจบแล้ว เดี๋ยวทบทวนอ่านด้วยตนเองอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ